สวัสดีครับพี่น้องท่านครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ 40 ข้อ 1 และข้อที่ 3 นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าผลดีของการรอคอยพระเจ้า พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าข้าพเจ้าได้เพียรรอคอยพระองค์พระองค์ทรงเอนพระองค์ฟังคำร้องของข้าพระองค์พระองค์ทรงฉุดข้าพระองค์ขึ้นมาจากหลุมอันน่าสลดออกจากเลนตมและวางเท้าของข้าพระองค์บนศิลากระทำให้ย่างเท้าของข้าพระองค์มั่นคง พระองค์ทรงบรรจุบทเพลงใหม่ในปากข้าพเจ้าเป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเราคนเป็นอันมากเห็นและจะเกรงกลัวและวางใจในพระเจ้า ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับคำว่ารอคอยนะฮะมาจากกาวาแปลว่าผูกพันกันนะครับผูกพันกันคำว่ารอคอยหมายถึงผูกพันกันนะครับและคำว่าเพียรหมายถึงกาวาอีกเหมือนกันก็คือผูกพันกันนะฮะดังนั้นเองในภาษาเดิมหมายความว่าข้าพเจ้าได้ผูกพันกับพระองค์ผูกพันกับพระองค์สองครั้งด้วยกันนะครับคำว่าเพียรรอคอยพระองค์นั้นแปลกนะครับที่ไม่ได้ใช้หมายความว่า อดทนรอคอยแต่หมายถึงข้าพระองค์ผูกพันไปกับพระองค์ นะครับผลดีของการรอคอยหรือการผูกพันกับพระเจ้านั้นอันที่หนึ่งครับก็คือเราจะเห็นพระองค์ทรงพระเมตตาสิ่งแรกนะครับเมื่อเราผูกพันกับพระเจ้ารอคอยพระเจ้า พระคัมภีร์บอกพระองค์จะเอนพระองค์มาอย่างข้าพเจ้า หมายถึงอะไรครับคำว่าเอนพระองค์หมายถึงว่าเหมือนกับภาพของผู้ใหญ่ครับที่เด็กขอความช่วยเหลือและผู้ใหญ่ก็โน้มตัวลงมาเป็นยังไงหนูเป็นยังไงบ้างนั่นคือความรักของพระเจ้าที่เอาใจใส่เราเหมือนกับพ่อแม่ที่พอลูกขอให้ช่วยพ่อแม่ก็จะก้มลงมาและช่วยเหลือเรา นะครับบางครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะพูดไม่ชัดขอไม่เป็นคำนะครับเพราะว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องยังเด็กเกินไป แล้วบางครั้งเนี่ยนะครับเราเองเจอความทุกข์โดยที่ขอไม่เป็นคำพระองค์ก็จะโปรดฟังเราครับนั่นคือการเพียรรอคอยพระองค์คนที่เพียรรอคอยพระเจ้าจะพบพระเมตตาของพระเจ้าคนที่ผูกพันกับพระเจ้าแม้เจอปัญหาเขาเฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะเห็นการอวยพรของพระองค์แต่มันอาจจะเป็นรอวันหนึ่ง สองวันหลายเดือนหลายปีแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่พระเจ้าจะเป็นผู้ทรงพระเมตตาในสิ่งเหล่านั้นเราขอเพียงพระองค์ทรงเมตตากับเราและเราผูกพันกับพระองค์เท่านั้นอันที่สองครับพระองค์ทรงฉุดเราจากปัญหาในข้อที่2บอกว่าพระองค์ทรงฉุดข้าพเจ้าจากหลุมอันน่าสลด นะฮะแล้วยังบอกว่าฉุดข้าพระองค์จากเลนตมคำว่าหลุมมรณะเลนตมนั้นภาษาฮีบรูหมายถึงว่าหลุมแห่งความโกลาหลซึ่งหมายถึงว่าปัญหามันพัวพันกับเขามากทีเดียวครับเนื่องจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากการทำผิดหรืออาจจะเกิดขึ้นจากเป็นการทดสอบเขาแต่ก็ตามในบริบทนี้ทำให้เราเข้าใจว่าในความทุกข์ของดาวิดที่มีมากเนี่ยนะครับ ท่านได้รู้ว่าชีวิตของท่านนั้นจะขอพึ่งพระเมตตาจากพระเจ้าและพระองค์จะฉุดท่านออกจากปัญหาอาจจะเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยที่อาจจะถึงชีวิตก็ได้นั่นคืออันที่2ครับอันที่1ขอพระเมตตาอันที่2พระองค์ทรงฉุดจากปัญหาอันที่3ครับพระองค์ทรงวางบนศิลาในข้อ2ตอนท้ายบอกว่า นอกจากพระองค์จะนำออกมาจากหลุมมันน่าสลดและออกจากเลนตมแล้วพระองค์ยังทรงวางเท้าของข้าพเจ้าบนศิลากระทำให้ย่างเท้าข้าพเจ้ามั่นคงหมายความว่ายังไงครับคำว่าวางบนศิลาหมายความว่าพระองค์จะนำดาวิดเนี่ยนะครับผ่านอันตรายไปยังที่ปลอดภัยคำว่าสูงบนศิลาหมายถึงว่ามาในที่ปลอดภัยและพระคัมภีร์ยังบอกว่าจะทำให้ย่างเท้าข้าพเจ้ามั่นคงคนที่เวลาเจอปัญหามากๆเป็นยังไงครับเข่าอ่อนใช่ไหมครับคนที่จะเข่าอ่อนแต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทำให้ย่างเท้ามั่นคงไม่ต้องเข่าอ่อนกับปัญหาอีกต่อไปนะครับไม่ใช่พอวางไว้บนศิลาล้มพลับบนศิลานั่นแหละครับแต่พระองค์บอกว่าพระองค์จะทำให้ย่างเท้าของเรามั่นคง นะครับต่อไปก็คือพระองค์จะบรรจุเพลงบทใหม่ตอนที่เราอยู่บนศิลาแล้วเราก็จะมีเพลงบทใหม่ที่จะสรรเสริญพระเจ้าเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาหรือเป็นเพลงที่จะร้องออกมาเพราะเราได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าแน่นอนครับว่าเพลงอาจจะเป็นเพลงเก่าแต่หัวใจที่ได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้ามันจะทำให้เพลงบทนั้นกลายเป็นบทเพลงใหม่ขึ้นมาได้ เพลงบทใหม่ไม่ได้หรือต้องแต่งใหม่เท่านั้นนะครับแต่มันออกมาจากหัวใจที่ใหม่ นะเวลาเรารักใครสักคนหนึ่งบอกว่ารักเขาเนี่ยนะครับคำเดิมๆครับแต่มันเป็นของใหม่อยู่เสมอได้นั่นเป็นเพราะมันเป็นบทเพลงใหม่ครับขอร่วมใจอธิษฐานครับข้าแต่พระเจ้าข้าหลายรู้ว่าการรอคอยพระองค์นั้นการผูกพันกับพระองค์พระองค์ทรงเมตตาพระองค์ฉุดจากปัญหาและพระองค์ทรงวางบนศิลาโปรดให้ข้าหลายได้มีความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์และเหมือนกับดาวิดไม่ว่าจะทำผิดไม่ว่าจะ พลาดไปหรืออาจจะโดนการทดสอบท่านเองนั้นก็ขอพระเมตตา ขอพระองค์ฉุดจากปัญหาและขอพระองค์วางท่านบนศิลาขอพระองค์เจ้าโปรดนำพาข้าหลายจะมีความเข้าใจแบบเดียวกับดาวิดอธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าอาเมนเจ้าพรครับ